Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่จากประเทศจีนนะฮะนั่นก็คือ MG7 แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป MG ประเทศจีนเปิดตัวรถซีดานรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง MG7 เอาใจลูกค้าวัยหนุ่มสาวด้วยขุมพลังเต็มประสิทธิภาพสูง แต่ราคาที่ใครได้ยินก็ต้องร้องว้าวนะฮะ เพราะเปิดราคามาอยู่ที่ 119,800 หยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 595,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ พร้อมโปรเด็ดนะครับสำหรับลูกค้าที่จอง 15,000 รายแรกเนี่ย รับประกันตลอดอายุการใช้งาน และสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับ มาดูที่มิติของตัวถังของ MG7 กันก่อนนะครับสำหรับความยาวนะฮะจะอยู่ที่ 4,884 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,889 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,447 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ 2,778 มิลลิเมตร MG7 นะครับเป็นรถซีดานสไตล์สปอร์ต ดีไซน์ภายนอกนะครับมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมกับกันชนหน้าแต่ละข้างมีช่องดักอากาศให้เห็นอย่างชัดเจน มาพร้อมไฟหน้าทรงสามเหลี่ยม แฝงด้วยเส้นสายแบบสปอร์ตที่ลาดเอียงลงมาบนฝากระโปรงหน้านะฮะ ด้านหลังนะฮะมีชุดไฟท้ายลากยาวตลอดความกว้างบริเวณกระโปรง และลากยาวไปยังบังโคลนด้านหลังด้วยนะฮะ เสริมความเร้าใจด้วยท่อไอเสีย4ท่อและสปอยเลอร์หลัง ที่ช่วยเสริมรูปลักษณ์ของ MG7 ให้ดูมีความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะฮะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยยางขนาด 255 50 R18 หรือ 245 40 R19 ด้วยมิติตัวถังดังกล่าวนะฮะ MG7 เนี่ยจึงมีขนาดใกล้เคียงกับ Toyota Camry นะฮะสำหรับภายในห้องโดยสารของ MG7 นะครับมีความน่าดึงดูดแล้วก็ดูล้ำสมัยนะครับสามารถเลือกโทนสีได้ 3 เฉดนะฮะได้แก่สีดำสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับมาพร้อมกับแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว และหน้าจอระบบ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วนะฮะพร้อมบล็อกปุ่มกดระบบสัมผัสแบบ Capacitive สำหรับควบคุมระบบปรับอากาศพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นรูปตัว D แบบ 3 ก้าน แผงคอนโซลกลางนะฮะมีคันเกียร์แบบ Monostable พร้อมปุ่มกด Start Stop เพิ่มที่วางแก้วน้ำ2ใบและแท่นชาร์จโทรศัพท์ Wireless Charger ใต้ที่วางแขนนะฮะจะมีที่เก็บของขนาดใหญ่พร้อมพอร์ต USB Type C 2 พอร์ตนะครับเบาะนั่งของ MG7 เนี่ยจะเป็นดีไซน์สปอร์ต จัดเต็มด้วยทุกความบันเทิงนะครับด้วยลำโพง Bose ทั้งหมด 14 ตำแหน่งที่สำคัญนะฮะยังมีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Advanced Driver Assistance System หรือ ADAS นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันการใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มระบบ Head Up Display และระบบจอดรถด้วยตัวเองนะฮะเช่นเดียวกับระบบ MG NGP หรือ Navigation Guide Pilot นะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมอีกด้วยนะครับสำหรับขุมพลังของ MG7 นะครับสามารถเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จได้ 2 รูปแบบนะครับซึ่งก็จะมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จรหัส 15 FDE ขนาด 1.5 ลิตรกำลังสูงสุดอยู่ที่ 188 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์ DCT 7 สปีด และเครื่องยนต์นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จรหัส 2A4E นะฮะขนาด 2.0 ลิตรกำลังสูงสุดอยู่ที่ 261 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ทำงานจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด อัตราเร่ง 0-100 นะครับผมจะใช้เวลา 6.5 วินาทีนะฮะแม้ว่า MG7 นะครับดูจะเป็นรถสปอร์ตนะครับแต่กำลังแรงบิดแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ใช่พละกำลังของรถสปอร์ตนะสำหรับราคาจำหน่ายของ MG7 รุ่น Standard นะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 119,800 หยวนหรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 595,000 บาท ราคายังไม่รวมภาษีนะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่รุ่นนี้ค่อนข้างธรรมดา เนื่องจากไม่มีระบบ ADAS กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับระดับได้ ระบบทำความร้อนที่นั่งด้านหน้าและอื่นๆนะฮะ ทั้งนี้นะฮะราคาของ MG7 นะครับ โดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 119,800 หยวน ถึง 169,800 หยวน ซึ่งราคามาตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 590,000 ถึง 840,000 นะฮะ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการซื้อออปชั่นแบบจัดเต็มนะครับผมก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 12,000 หยวนนะครับหรือประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ ฉะนั้นราคารุ่นท็อปของ MG7 นะครับราคาจะอยู่ที่ 181,800 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 96,000 กว่าบาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะฮะซึ่งราคานี้นะครับมีรถคู่แข่งในจีนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาป Plug-in Hybrid และเครื่องยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศจีนเร็วนี้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ MG เตรียมแผนที่จะดึงลูกค้าด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้า MG7 จำนวน 15,000 คันแรกนะครับผมจะมีประกันตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งประกันตรงนี้นะครับผมจะใช้สำหรับส่วนประกอบหลัก และมอบเงินขวัญถุงให้อีก 10,000 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลแล้วก็สเปคทั้งหมดนะครับของ MG7 นะครับรถยนต์ดีไซน์สปอร์ตล่าสุดจากค่าย MG นะฮะก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่า MG7 เนี่ยจะมีแผนจะนำเข้ามาขายที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่า MG7 เนี่ยเป็นรถที่สวยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่รถที่แบบเป็นรถสปอร์ตแบบจริงๆจังๆนะฮะแต่ถือว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยถือว่าสวยมากเลยนะฮะสำหรับ EP นี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย